ปิโรกนาถัง อภิปูชยามะ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขออัญเชิญ ลงเสาเอกเลขเสาโท ลงหลักปักฐาน ขึ้นงานมงคล วางดอกไม้ เครื่อง ดวงต่างๆเพื่อให้เป็นมงคลต่อสถานที่ และต่อผู้ร่วมพิธีกรรม แก่สถานที่แห่งพระแม่ธรณีอันเป็นมงคล ขอให้องค์พระยานาคราชผู้ปกครองแคว้นดินแดนนี้ องค์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้มอบเงินมอบทองทรัพย์สิน ต่างๆนานาให้รู้แจ้งเห็นจริงให้ปรากฏเป็นที่ตั้ง ให้มีผู้เคารพบูชาเป็นอย่างสูงให้เงินให้ทองหลั่งไหลทำการกิจเจริญรุ่งเรืองอยู่ดีมีสุขสมานฉันท์ต่อกันและกันเทิน
สาธุ
มาปักครับ ทำได้เลยเด้อ ครับ ปักลงข้างรอบเลยครับปักข้างรอบเลย ปักที่ดินลงเลย ปักดินลงเลยครับลงปักที่ดินเลย ปัก ถูกไหม เอาที่จับไป พี่นัทไปยืนถ่ายบนรถแมคโครนั่นแหละเดี๋ยวเขาจะได้ลงเสาครับ
ชอบไปใช้เล่นท่ายากอย่างนี้
อาจารย์พ่อวางได้แล้วเหรอ
โทรศัพท์กลัวเสียเลย
บอกท่านไปแล้วใช่ไหม
ขอเชิญท่านขึ้นสักการะบูชา
เชิญแล้วครับผมเชิญท่านรับให้เรียบร้อยแล้วได้ท่านดูลงเสาเอกเลขเสาโทต้องครบ เดินตัดไม่ได้ครับเดินไปข้างหลัง พี่ไม่รัตไปไหนล่ะ
ไปแล้วค่ะพ่อ
เอาแล้วโทรศัพท์ไลฟ์สดไปทำไมอะ
นั่นไง นั่นไง นั่นไง
โอ้ กำลังจะ
ไหนอยู่ไหนอะ
พี่แมทไม่อยู่บนนู้นนะ อยู่บนแมคโครเดี๋ยวพี่เขาจะเจาะ
ได้นิเตอร์ใหม่
โอเค
มันเกิดแจ้ง
ไม่เอา ไปเลยเดี๋ยวไป